บทที่ 27 หอคัมภีร์ยุทธเมื่อกลับเข้ามาถึงห้องหลินตั้งรีบลงดานประตูอย่างแน่นหนา เขาทรุดตัวนั่งข้างโต๊ะก่อนจะถอนหายใจโล่งงอกทั้งสองมือประคองถุงผ้าค่อยๆบรรจงเปิดออก ด้านในถุงผ้าบุด้วยผ้าไหมสีแดงบรรจุสมุนไพรที่มีสีแดงเข้มราวกับโลหิตเผาไฟอยู่สองดอกกลิ่นของมันช่างหอมเย้ายวนปังกระจายไปทั่วทั้งห้องนอ นี่มันเห็ดหลินจือเพลิง เขาจ้องมองไปยังเห็ดหลินจือทั้งสองดอกความสุขเอ่อล้นออกมาทางดวงตาสมุนไพรชิ้นนี้นับเป็นของล้ำค่าหายาก โดยปกติจะซื้อสักชิ้นจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากเลยทีเดียว หลินจือเพลิงสองดอกนี้คงมีค่ามากกว่าพันตำลึงแน่ หลินตั้งอ้าปากค้างเขาไม่เคยได้จับต้องเงินมากขนาดนั้นมาก่อน หลินตั้งถับฝ่ามือเข้าหากันอย่างสำราญ ดึงเอาหินลึกลับจากหน้าอกออกมา ค่อยๆนำเข้าไปใกล้หลินจือเพลิง เมื่อหินลึกลับสัมผัสกับหลินจือเพลิง มันก็ดูดซับน้ำอย่างรวดเร็วจนหลินจือเพลิงแห้งเที่ยวแข็งกระด้างพลังวิญญาณที่มีอยู่ในเห็ดคงจะถูกหินลึกลับกลืนกินไปจนหมด ครู่ต่อมาก็ได้ยาเม็ดสีแดงเพลิงออกมาจากหินนำโชคถึง3 เม็ด หลินตั้งประคองไว้กลางฝ่ามือความรู้สึกอุ่นสบายแผ่ออกมาทำให้หลินตั้งยิ้มกว้าง เห็นได้ชัดว่าเม็ดยาสีแดงเข้มจากเห็ดหลินจือเพลิง มีพลังวิญญาณเข้มข้นมากกว่าผลผลึกสีชาติที่เขาพบโดย บังเอิญก่อนหน้านี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นหลินตั้งจึงรีบหยิบหลินจือเพลิงอีกดอกที่เหลือ ดันเข้าไปใกล้หินลึกลับเพื่อที่จะกลั่นเอาเม็ดยาอีก3 เม็ดออกมา ในที่สุดเห็ดหลินจือเพลิงสองดอกก็แปร สภาพเป็นเม็ดยาที่เปี่ยมไปด้วยพลังวิญญาณเข้มข้น6 เม็ด หลินตั้งพยักหน้าอย่างพึงพอใจเขาเก็บยาทุกเม็ดไว้ในขวดก่อนจะเดินไปนั่งลงบนเตียงโดยสีหน้ายังไม่คลายรอยยิ้ม เขาล้วงมือหยิบขวดเล็กๆ2 ขวดใต้หมอนออกมา มันคือขวดที่บรรจุเม็ดยาที่กลั่นจากผลผลึกสีชาติ2 เม็ดและอีกขวดเป็นมุกหยินสีขาวเกลี้ยงที่ได้มาจากการกลั่นไอเย็นของร่างชิงฐาน ตามที่หลินเซียวเคยกล่าวไว้มุกหยินพวกนี้มีค่าสูงพลังหยินที่บรรจุอยู่ภายในมีความสำคัญสำหรับชาวยุทธที่ฝึกถึงระดับหยวนจิ้งดังนั้นหลินตั้งจึงวางแผนไว้ว่าเมื่อตนก้าวหน้าไปถึงขั้นหยวนจิ้งแล้ว ตนจะใช้มุกหยินเม็ดนี้เองเขาค่อยๆบรรจงทยาเม็ดจากผลผลึกสีชาติออกมา ค่อยๆหยิบเข้าปากไปหนึ่งเม็ดอย่างระมัดระวัง เมื่อยาเข้าปากเขาก็รีบกลืนลงท้อง แม้จะรู้สึกเสียดายของแต่ความเสียดายมีไม่มากเท่าความอยากรู้ถึงสรรพคุณของมันนะ ตอนนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าความแข็งแกร่งของตนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อยาเข้าสู่ร่างหลินตั้งสัมผัสได้ว่ามีกระแสพลังวิญญาณบริสุทธิ์อานุภาพสูงปะทุขึ้น พอพลังที่ว่าปะทุร่างของหลินตั้งก็รีบกลืนกินพลังดังกล่าวอย่างตะกละตะกลามราวกับภูตผีหิวโหยกล้ามเนื้อและอวัยวะภายในแย่งชิงกันกัดกินพลังบริสุทธิ์อย่างเร่าร้อนตอนนี้ภายในร่างของเขาปั่นป่วน เขาทำได้เพียงนอนหลับตานิ่งอย่างอดทนในขณะที่ร่างกายกำลังสูบพลังวิญญาณอย่างหิวกระหาย เมล็ดพันธุ์แห่งหยวนที่ไหลเวียนอยู่ภายในร่างก็ปล่อยแรงดูดออกมา แรงดูดนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นหลังจากที่ร่างกายสูบกินเม็ดยาได้ส่วนหนึ่งแล้ว สถานการณ์เช่นนี้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องอยู่เกือบหนึ่งเค่อผลของยาเริ่มลดลงอีกสองเค่อต่อมาหลินต้งจึงค่อยๆเปิดตาขึ้นอย่างช้าๆ สรรพคุณของยาชนิดนี้แรงมาก หลินตั้งสัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งซึ่งไหลผ่านแต่ละจุดของร่างกาย และที่สำคัญดูเหมือนว่าขุมพลังหยวนในร่างของเขาก็เติบโตขึ้นอีกด้วย ตอนนี้เขาตื่นเต้นจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาใช้ยาที่กลั่นมาจากยาวิเศษขั้นสาม สรรพคุณของมันช่างวิเศษเกินความคาดหมายมากมายนัก โดยทั่วไปยาวิเศษขั้นสูงส่วนใหญ่มักจะมีผลข้างเคียงตามมา แต่ยาที่หลินยังใช้ไม่ได้มีผลข้างเคียงแม้แต่น้อย นั่นอาจเป็นเพราะหินลึกลับของเขาได้กำจัดเอาสิ่งเจือปน และ ข้อบกพร่องของสมุนไพรออกไประหว่างการกลั่นก็เป็นได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ร่างกายคนเราก็จะสามารถดูดซับเอาคุณสมบัติของตัวยาได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลใจ ถ้าเป็นเช่นนั้นสรรพคุณของยาที่มาจากการกลั่นก็จะให้ประสิทธิภาพที่สูงกว่าเดิม เพราะสามารถใช้บำรุงร่างกายได้โดยตรงโดยที่ไม่สูญเสียคุณค่าใดๆในระหว่างการดูดซับอาจกล่าวได้ว่า คุณประโยชน์ของยากลั่นหนึ่งเม็ดในมือหลินตั้ง ผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆคงต้องใช้ยาวิเศษขั้น3 ถึง 3ก้านเลยทีเดียว จึงจะเปรียบเทียบได้ ขุมพลังหยวนของข้าก็ได้เติบโตมากขึ้นเช่นกัน หากเป็นแบบนี้ไม่ช้าข้าคงได้เลื่อนเข้าสู่กำลังภายในขั้นที่8หลินตั้งตื่นเต้นจนสองตาเป็นประกาย เมื่อได้ยินที่หลินเซียวบอกว่าทุกๆคนคาดหวังในตัวเขาไว้สูงสำหรับเทศกาลการล่าของเมืองชิงหยาง หากเขาบอกว่าไม่ ตื่นเต้นไม่กดดันเลยก็คงจะเป็นเรื่องโกหกตระกูลเหลยและตระกูลเซียมีข้อได้เปรียบในแง่ของทรัพยากรนอกจากนี้ยังมีข่าวว่าเยาวชนของทั้งสองตระกูลที่เข้าร่วมเทศกาลปีนี้ก็แข็งแกร่งมาก หลินตั้งรู้ดีว่าเขาจะต้องฝึกหนักเป็นพิเศษจึงจะสามารถไปต่อกรกับคนเหล่านั้นได้อย่างสมศักดิ์ศรี ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลหลิน เขาจึงจำต้องเผื่อครอบครัวของตัวเอง เทศกาลการล่านี้จะช่วยเพิ่มชื่อเสียงให้กับตระกูลของเขา ถ้าครั้งนี้เขาสามารถสร้าง ผลงานได้ดีในอนาคตตระกูลหลินก็จะเป็นเหมือนกับสำนักดาบคลั่ง สามารถเผยอหน้าเทียบเท่าตระกูลเหลยและตระกูลเสี่ยได้ ในเมื่อข้าเชี่ยวชาญกำปั้นทะลุฟ้าและเคล็ดวิชาแปดฝ่ามือเดียวดายเป็นอย่างดีแล้ว พรุ่งนี้ข้าคงจะต้องไปเยือนหอคัมภีร์ยุทธ์สรรหาเคล็ดวิชาอื่นๆมาเพิ่มศักยภาพในการต่อสู้ของตัวเองบ้าง หลินตั้งพึมพำกับ ในเมื่อตัวเขามีร่างเรืองแสงเป็นที่ปรึกษาคอยชี้แนะเคล็ดวิชาให้หากเขาได้เรียนรู้วิทยายุทธ์ใดๆเพิ่มขึ้นมาอีกมันก็จะช่วยให้เขาก้าวไปอยู่จุดสูงสุดของเคล็ดวิชานั้นๆได้ไม่ยากนัก ดังนั้นเขาจึงไม่อาจละเลยข้อได้เปรียบนี้เป็นอันขาด หลังเสร็จสิ้นการตัดสินใจเขาก็เก็บขวดยาอย่างระมัดระวัง ค่อยๆล้มตัวเข้าสู่การหลับลึกการต่อสู้ที่รุนแรงในวันนี้ทำให้เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยเช่นกัน วันรุ่งขึ้นหลังจากที่หลินตั้งเสร็จสิ้นการฝึกประจำวัน เขารีบเดินทางไปยังคฤหาสน์ตระกูลหลินระหว่างทางยังคงมีคนที่ไม่คุ้นเคยมากมายเข้ามาทักทายเขา ท่าทางเป็นมิตรมากจนเกินไปของคนเหล่านั้น ทำให้หลินตั้งเกิดความรู้สึกอึดอัดแต่ก็ต้องกล่าวทักตอบทั้งๆที่ไม่อยากคุยเขารีบตัดจบบทสนทนาโดยไวจากนั้นก็เดินหนี่ หอคัมภีร์ยุทธ์ตั้งอยู่ในสวนหลังบ้านของตระกูลหลิน และถือเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของตระกูลหากไม่ได้รับอนุญาตก็จะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ ตรงทางเข้าหอคัมภีร์ยุทธ์มีผู้คุมยืนเฝ้าอยู่ ชัดเจนว่าพวกเขารู้จักหลินตั้ง ด้วยเมื่อพวกเขาเห็นหลินตั้งก็ต้อนรับขับสู้อย่างเต็มที่ พร้อมกับเชื้อเชิญให้เข้าไปด้านในอย่างยินดี เมื่อก้าวเข้าไปในหอคัมภีร์ยุทธ์กลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของหนังสือเก่าที่เก็บสะสมมานานก็ลอยเข้ามาแตะจมูกหลินตั้งทันที หลินตั้งมองสำรวจไปรอบๆพบว่าสถานที่แห่งนี้กว้างขวางเป็นอย่างมาก ภายในประกอบไปด้วยแถวของชั้นวางหนังสือสีแดงและชั้นวางเหล่านั้นเต็มไปด้วยตำราวิชายุทธ์ นี่เป็นครั้งแรกที่หลินตั้งได้เห็นตำรายุทธจำนวนมากมายมหาศาล ตระกูลหลินคงจะใช้เงินเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะซื้อหาและเก็บสะสมตำราเหล่านี้ เขาค่อยๆเดินสำรวจหอคัมภีร์ที่เงียบสงบชื่อของตำราแต่ละเล่มส่งแสงมลังมะเลือง สะท้อนเข้าตาเขาอย่างต่อเนื่อง ขั้นหนึ่งเคล็ดวิชาหมัดถล่มพสุธา ขั้นหนึ่งเคล็ดวิชาลูกเตะลมกรดขั้นสองเคล็ดวิชาฝ่ามือพเนจร หลินตั้งมองตำราบนชั้นที่มีอย่างละลานตา มันประกอบไปด้วยเคล็ดวิชาทุกแบบทุกประเภทแต่ส่วนใหญ่ของตำรายุทธที่เห็นจะอยู่ในขั้นหนึ่ง ขั้นสองมีให้เห็นบ้างประปราย สำหรับขั้นสามหลินตั้งยังหาไม่เจอเลยสักเล่มเดียว ตำรายุทธขั้นสามทุกเล่มตั้งอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดเจ้าจะหาพวกมันไม่เจอที่นี่เสียงหวานสะท้อนมาจากทางด้านหลังขณะที่หลินตั้งเดินสำรวจหอคัมภีร์ เขาขมวดคิ้วเบาๆรีบหันหลังไปมองเห็นหลินเสียยืนพิงชั้นวางหนังสืออยู่ นางยืนกอดอกมองเขาพร้อมด้วยรอยยิ้ม อ้าวพี่หลินเสียท่านก็อยู่ที่นี่เหมือนกันรึหลินตั้งส่งยิ้มตอบเมื่อเห็นหลินเสีย อาตั้งข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าเจ้าแอบเก็บซ่อนพลังลึกลับไว้กับตัว หลินเสียเดินเข้ามาใกล้หลินตั้งพร้อมกับรอยยิ้มที่ประดับบนใบหน้าแสนงาม หลินตั้งหัวเราะแห้งๆมาสิข้าจะพาเจ้าไปดูตำรายุทธขั้นสามพวกศิลปะการป้องกันตัวแต่ท่านปู่เคยบอกไว้ว่าถ้าใครยังไม่ได้ไปฝึกถึง ระดับที่หยวนจิ้งแล้วละก็ไม่ควรที่จะเรียนรู้เคล็ดวิชาขั้นสามหรือที่สูงกว่านั้น หลินเสียยิ้มน้อยๆอย่างเจ้าเล่ห์จากนั้นก็เดินผ่านหลินตั้งไปสวดทรงองค์เอวของนางดูทรงเสน่ห์บาดตายิ่งนัก หลินตั้งวางเคล็ดวิชาขั้นสองในมือลงก่อนจะหัวเราะแล้วเดินตามนางไป เดินมาได้ชั่วจิตชาพวกเขาก็เข้ามาถึงพื้นที่ที่เริ่มจะมีหนังสือน้อยลงจนในที่สุดหลินเสียก็หยุดอยู่ที่ชั้นวางหนังสือที่อยู่ท้ายสุดก่อนจะบอกว่าเอาล่ะ ตำราพวกนั้นเป็นเคล็ดวิชาขั้นสามทั้งหมดที่ตระกูลหลินของเรามี หลินตั้งเอียงศีรษะมองด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาก้าวไปข้างหน้ากวาดมองเห็นตำราเก่าๆที่ตัวหนังสือสีทองแทบจะจางหายไปตามอายุ มีอยู่ประมาณ10 เล่มบนชั้นวางหนังสือ ด้านข้างของตำราแต่ละเล่มนั้นเป็นกล่องไม้เขียนอธิบายรายละเอียดของแต่ละเคล็ดวิชาเอาไว้ วิทยายุทธขั้นที่สามฝ่ามือลมหวน วิทยายุทธขั้นที่สามกรงเล็บไร้ร่องรอยดวงตาของหลินตั้งสว่างวาบเขากวาดสายตาไปทั่วกล่องไม้ทั้ง10ตำรายุทธเหล่านี้แค่ชื่อเก้นรากว่าที่เห็นก่อนหน้ามาก ไม่ใช่ว่าเจ้าคิดที่จะฝึกวิทยายุทธขั้นสามหรอกใช่ไหม ครั้นหลินเสียเห็นท่าทีของหลินตั้งแล้วก็ถามอย่างหงุดหงิด หลินตั้งหัวเราะในขณะที่เขากำลังตั้งใจเลือกหนึ่งในตำราเหล่านั้น ทันใดนั้นสองตาพลันเหลือบไปทางมุมของชั้นวางหนังสือ สายตาปะทะกับตำราที่มีสีดำจางมากกว่าเล่มอื่นๆ มันถูกซ่อนอยู่ เล่มนั้นคือตำราอะไรหรือ หลินตั้งเดินเข้าไปดูใกล้ๆเอียงมองป้ายชื่อตำรายุทธที่อยู่ข้างๆด้วยสายตาแปลกใจก่อนจะอ่านชื่อตำราวิทยายุทธขั้นที่สาม ตราประทับประตูพิศวงยังไม่สมบูรณ์ บทที่ 28 เคล็ดวิชาตราประทับประตูพิศวงไม่สมบูรณ์ ตราประทับประตูพิศวงไม่สมบูรณ์หลินตั้งจ้องที่คำอธิบายบนกล่องไม้ คาดไม่ถึงเลยว่าวิทยายุทธ์ขั้นสามเล่มนี้จะเป็น แบบไม่สมบูรณ์ ตำราเล่มนี้ท่านปู่ได้มาโดยบังเอิญ แต่ก็อย่างที่เขียนไว้มันเป็นแค่ตำรายุทธ์ที่ไม่สมบูรณ์เท่านั้น ถ้าเจ้าอยากจะเรียนรู้วิทยายุทธ์ขั้นสาม ข้าแนะนำว่าให้เรียนเคล็ดวิชาอื่นเถอะ หลินเสียกล่าว ท่านปู่นำตำราที่ไม่สมบูรณ์มาจัดวางไว้ที่นี่ ถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่าเคล็ดวิชาตราประทับประตูพิศวงนี้จะต้องมีประสิทธิภาพมากใช่หรือไม่ หลินตั้งถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก็คงใช้ได้บ้าง แต่ถ้าไม่สามารถฝึกได้ครบถ้วนก็เท่ากับไร้ประโยชน์ ท่านปู่เคยบอกว่าถึงจะฝึกสำเร็จแต่ประสิทธิภาพที่ได้ก็จะอยู่แค่ขั้นสาม หรืออาจด้อยกว่านั้นก็เป็นได้ หลินเสียตอบด้วยรอยยิ้ม นอกจากนี้การฝึกเคล็ดวิชาตราประทับประตูพิศวงก็ไม่ใช่ง่าย มีคนในตระกูลหลินจำนวนมากพยายามที่จะเรียนรู้มัน แต่จนถึงป่านนี้กลับมีเพียงท่านปู่และพ่อของเจ้าเท่านั้นที่ฝึกสำเร็จ แต่เนื่องจากพลังของวิชานี้ไม่สามารถเทียบเท่ากับวิทยายุทธ์ขั้นสามอื่นๆได้สุดท้ายตำรานี้จึงถูกลืมเลือน หลินเสียพยายามเตือนเมื่อสังเกตเห็นว่าหลินไต้เองยังอยากที่จะลองฝึกวิชานี้ หลินตั้งขบคิดเล็กน้อย มีเพียงท่านปู่กับท่านพ่อที่ฝึกวิชานี้จนสำเร็จเท่านั้นเองรีดูเหมือนว่าเคล็ดวิชาตราประทับประตูพิศวงจะพิเศษจริงๆ ถ้ามันยังไม่สมบูรณ์ไม่รู้ว่าร่างเรืองแสงจะสามารถต่อเติมส่วนที่ขาดหายไปได้หรือไม่ หลินตั้งสงสัยจากประสบการณ์ของเขาเมื่อครั้งฝึกวิชากำปั้นทะลุฟ้ากับแปดฝ่ามือเดียวดาย ดูเหมือนว่าร่างเรืองแสงสามารถชี้แนะจุดบกพร่องของวิทยายุทธ์ให้สมบูรณ์แบบได้ไม่แน่ว่าจะช่วยเคล็ดวิชาตราประทับประตูพิศวงนี้อาจสมบูรณ์แบบขึ้นมาภายใต้การชี้แนะก็เป็นได้ ถ้าหากว่าร่างเรืองแสงสามารถต่อเติมเคล็ดวิชาตราประทับประตูพิศวงจนสมบูรณ์ได้จริงก็เท่ากับว่าหลินตั้งได้พบกับขุมสมบัติอันมีค่ามหาศาลเข้าให้แล้ว แม้ตอนนี้เขาจะ ยังไม่ทราบถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของมัน แต่ขนาดยังไม่สมบูรณ์มันยังถูกจัดให้อยู่ในขั้นสามนี่ก็มีแนวโน้มว่าหากสมบูรณ์อย่างน้อยก็ต้องถูกยกให้เป็นวิทยายุทธ์ขั้นสี่อย่างแน่นอน ขั้นนี้นั้นไม่ต่ำเลยจัดอยู่ในหมวดวิทยายุทธขั้นกลาง ทั้งตระกูลหลินในตอนนี้ก็มีตำรายุทธขั้นสื่อยู่เพียงเล่มเดียวเท่านั้น ซึ่งท่านปู่ลอบขโมยมาจากตระกูลหลินตระกูลใหญ่ในเมืองหลวงเมื่อครั้งที่ถูกขับออกมา หากหลินตั้งฝึกวิทยายุทธขั้นสี่สำเร็จแล้วล่ะก็ เชื่อว่าเขาสามารถเอาชนะผู้ที่มีกำลังภายในขั้นเก้าได้ ข้าจะลองฝึกดู หัวใจของหลินตั้งตอนนี้ลุกโชนไปด้วยความตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องที่เขาจะมีโอกาสเรียนรู้วิทยายุทธขั้นสี่เขาจ้องมองไปที่ตำราสีเข้มอย่างหลงใหล สักพักพอระงับสติอารมณ์ลงได้เขาก็ค่อยๆ เอื้อมมือไปหยิบตำราขึ้นมานี่เจ้าเด็กดื้อด้านไม่ได้ฟังที่ข้าพูดหรืออยากโดนดีหรือไง ลินเสียดูหลินตั้งหลังจากที่เห็นว่าเขายังมุ่งมั่นที่จะเลือกตำรายุทธที่ไม่สมบูรณ์ แม้ว่าได้ฟังคำแนะนำของนางไปแล้วก็ตาม ขอข้าลองฝึกดูก่อนเถิดถ้ามันไม่เหมาะก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเคล็ดวิชาอื่นก็แล้วกัน หลินตั้งตอบพร้อมกับหัวเราะเจ้า โอ๊ยตามใจ หลินเสียรู้สึกผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดนางกระทืบเท้าถึงปังอย่างหงุดหงิดก่อนหน้านี้นางเคยเห็นหลายๆคนพยายามเรียนวิชาที่ไม่สมบูรณ์เช่นกัน พวกเขามีความคิดที่ไร้เดียงสาเช่นเดียวกับหลินตั้ง เชื่อว่าจะสามารถฝึกจนเชี่ยวชาญได้ แต่ท้ายที่สุดก็จบลงด้วยความผิดหวังจำต้องเปลี่ยนไปฝึกวิชาใหม่นางไม่ต้องการเห็นหลินตั้งเสียเวลาไป โดยใช่เหตุ พี่หลินเสียโปรดวางใจข้าก็แค่อยากรู้อยากเห็นตอนนี้ข้ายังไม่ได้วางแผนที่จะฝึกวิทยายุทธใดๆ หลินต้งตอบพร้อมกับรอยยิ้มเขารู้ว่าหลินเสียหวังดีต่อเขา เอาละยังไงก็อย่าหักโหมละแล้วก็อย่าละทิ้งการฝึกเพราะสิ่งนี้นะ คนตระกูลเหลยและตระกูลเสียไม่ชอบพวกเราเยาวชนของทั้งสองฝ่ายก็มักจะมีปัญหากันอยู่เนืองๆขณะที่นางเอ่ยถึงความจริงข้อนี้ ร่องรอยของความโกรธก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลินเสียพร้อมกับแววตาขุ่นเคือง ก่อนที่จะถอนหายใจ แต่เรื่องที่สองตระกูลนั่นแข็งแกร่งกว่าพวกเราก็เป็นเรื่องจริง ทุกครั้งที่เกิดการปะทะกันฝ่ายเรามักจะพ่ายแพ้เรื่องเหล่านี้ให้ผู้ใหญ่มาแทรกแซงก็ไม่ดี พวกเขาจึงจำต้องลืมตาข้างหนึ่ง ปิดตาข้างหนึ่งเสีย ขณะที่นางเอ่ยถึงความจริงข้อนี้ ร่องรอยของความโกรธก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลินเสียพร้อมกับแววตาขุ่นเคือง ก่อนที่จะถอนหายใจ แต่เรื่องที่สองตระกูลนั่นแข็งแกร่งกว่าพวกเราก็เป็นเรื่องจริง ทุกครั้งที่เกิดการปะทะกันฝ่ายเรามักจะพ่ายแพ้เรื่องเหล่านี้ให้ผู้ใหญ่มาแทรกแซงก็ไม่ดี พวกเขาจึงจำต้องลืมตาข้างหนึ่ง ปิดตาข้างหนึ่งเสีย ถ้าเช่นนั้นใครคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่เยาวชนตระกูลเหลยและตระกูลเซียรึ หลินตั้งพยักหน้าเบาๆก่อนจะเอ่ยถามเขาไม่ได้รู้สึกประหลาดใจกับความเป็นจริงข้อนี้แม้แต่น้อย ในเมื่อสองตระกูลนั้นเป็นตระกูลเก่าแก่แห่งเมืองชิงหยาง ตระกูลหลินที่เข้ามาตั้งรกรากทีหลังก็เปรียบเสมือนกับคนนอก เยาวชนตระกูลเหลยคนที่แข็งแกร่งที่สุดควรจะเป็นเหลยลี่ จากที่ข้ารู้มาเขาบรรลุกำลังภายในขั้น8เมื่อ4 เดือนที่ผ่านมา ไม่รู้ว่าเวลานี้จะก้าวไปถึงขั้นที่9แล้วหรือยัง สำหรับตระกูลเซียควรจะเป็นเซี่ยหญิงนางน่าจะอยู่ที่กำลังภายในขั้น8 หลินเสียบอกพร้อมกับบอเด็กรามแน่นยามเมื่อเอ่ยถึงชื่อนี้ เห็นได้ชัดว่าอาจจะมีเหตุการณ์ไม่ดีระหว่างทั้งสอง เหลยลี่เซี่ยหญิงหญิง หลินตั้งท่องชื่อของพวกเขาไว้ในใจเงียบๆเขาได้แต่นึกเสียใจว่าสองคนนี้มีต้นทุนทางครอบครัวดีกว่าเขามากเทียบกันแล้วตระกูลหลินยังอ่อนด้อยกว่าสักเล็กน้อย แล้วสำนักดาบคลั่งละหลินตั้งเอ่ยถามถึงฝ่ายที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วมากเช่นกันแม้ว่าพวกเขาจะเดินทางเข้ามาตั้งรกรากที่เมืองชิงหยางหลังจากตระกูลหลินแต่ก็เก่งกาจจนน่ากลัว สำหรับสำนักดาบคลั่งคนที่แข็งแกร่งที่สุดน่าจะเป็นหวูหยุน ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาดูเหมือนจะอยู่ประมาณกำลังภายในขั้น8แต่เขามักจะมีเรื่องทะเลาะกับคนในตระกูลเหลยกับตระกูลเซียอยู่เป็นประจำ ความจริงเขาเคยต่อสู้กับเหลยลี่มาก่อนแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ หลินเสียตอบ เก่งจริงๆ หลินตั้งยิ้มอย่างไม่ใส่ใจนักเขากระชับมือที่ถือตำราเคล็ดวิชาตราประทับประตูพิศวงแน่นขึ้นการแข่งขันกับพวกหลินหงไม่น่าตื่นเต้นเสียแล้ว จะแข่งก็ ต้องแข่งกับกลุ่มเยาวชนที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ต่างหาก ใช่ พอเปรียบเทียบกันแล้วเยาวชนของตระกูลหลินของเราก็อ่อนแอกว่าเยอะ หลินเสียถอนหายใจทว่าดวงตาของนางกลับเปล่งประกายขึ้นอีกครั้งยามมองมายังหลินตั้งแต่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วเมื่อมีม้ามืดเช่นเจ้าความแข็งแกร่งของเจ้าจะช่วยสร้างผลงานให้กับตระกูลเราในการล่า ครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน พี่หลินเสียท่านชมข้าเกินไปแล้วความแข็งแกร่งของข้าตอนนี้ใกล้เคียงกับของท่านเมื่อเทียบกับคนของทั้งสามฝ่ายข้ายังห่างชั้นกับพวกเขาอยู่มากนักหลินตั้งส่ายหัวพลางยิ้มน้อยๆเฮ้ไม่ต้องถ่อมตัวไปหรอกหน้าเจ้าเริ่มฝึกยังไม่ถึง1 ปีข้าฝึกก่อนหน้าเจ้าไม่รู้นานแค่ไหน ความเร็วในการฝึกของเจ้าจะสามารถแซงเหลยลี่ได้ในไม่ช้าและกลายเป็นเยาวชนชั้นนำของเมืองชิงหยางหลินเสียหรี่ตามองค์หลินตั้ง แต่ข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อนนะเมื่อเจ้าแข็งแกร่งกว่าเหลยลี่แล้วเจ้าต้องจัดการนางสารเลวเซี่ยหญิงให้ข้าด้วยไม่เช่นนั้นข้าจะไม่มีวันให้อภัยไม่รู้สึกอะไรได้หลินเสียทำท่าดุดันขึ้นมาทันที หลินตั้งตกใจกับแววตาอันน่ากลัวของหลินเสีย เขารู้สึกเหมือนกับเป็นมนุษย์ตัวจ้อย ที่โดนจับจ้องโดยราชสีห์ตัวเขื่อง เขาพยักหน้าพร้อมกับหัวเราะแห้งๆ หากพี่หลินเสียขอมา ข้าให้คำสัตย์ว่าจะจัดการอย่างแน่นอน แต่ทำไมข้าต้องแข็งแกร่งกว่าเหลยลี่ก่อน ละจัดการเซี่ยหยิงหยิงไปเลยไม่ได้เหรอ นั่นเป็นเพราะเซี่ยหยิงหยิงเป็นคู่หมั้นของเจ้าเหลยลี่นั่นยังไงล่ะ หากเจ้าคิดจะจัดการนางเจ้าจะไม่จัดการเหลยลี่เสียก่อนหรือ หลินเสียอธิบาย ข้าเข้าใจแล้ว หลินตั้งอึ้งงันไปแล้วก็พยักหน้ารับ เอาล่ะนี่ก็สายแล้วเราออกจากที่นี่กันเถอะไปลงทะเบียนกันเจ้าจะได้ยืมตำรายุทธที่ไม่สมบูรณ์นี้กลับไปฝึกที่บ้านได้ หลินเสียบยักหน้าอย่างพึงพอใจก่อนจะเดินไพโล่มือจากไป ผมหางม้าของนางที่ยาวถึงเอวบางก็แกว่งไกวไปมาตามจังหวะการเดิน ทำให้นางดูเป็นหญิงสาวที่มีชีวิตชีวายิ่งนัก หลินเสียพาหลินตั้งไปลงทะเบียนยืมตำรายุทธจากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายออกจากหอคัมภีร์ หลินตั้งถอนหายใจอย่างความโล่งอกเขาเร่งรีบเดินกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขากระตือรือร้นที่จะรู้ว่าร่างเงาเรืองแสงในห้วงจิตจะสามารถช่วยต่อเติมเคล็ดวิชาตรา ประทับประตูพิศวงให้กลับมาสมบูรณ์แบบได้หรือไม่